จอมเกล้า ทัศนศึกษางานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัด สาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา เวลาที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงนำนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่ ซึ่งกำลังศึกษาวิชาเลือกเสรี วิชาประวัติศาสตร์จีน และวิชาประวัติศาสตร์อเมริกา และข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ไปทัศนศึกษาบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัดเมืองเซินเจิ้น บริษัทตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเซินเจิ้น มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีโทรคมนาคมของสาธารณรัฐประชาชนจีน ครอบคลุมทั้งด้านการวิจัยและพัฒนาการผลิตอุปกรณ์ และการขยายโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยสาม จากบริษัท ห้าร้อย แห่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากการจัดอันดับ Fortune Global ห้าร้อย ของนิตยสาร Fortune มีพนักงานมากกว่า สองแสนเจ็ดพัน คนใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก บริษัทมีสิทธิบัตร ห้าจี มากที่สุดในโลก ทำให้จีนเป็นประเทศลำดับแรกๆของโลก ที่ให้บริการเครือข่าย ห้าจี ในเชิงพาณิชย์ และผลักดันการใช้เทคโนโลยี ห้าจุดห้า จี และ หก จี ทั้งในการวิจัยพัฒนา และการประยุกต์ใช้ในภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งวางรากฐานเทคโนโลยีการสื่อสารยุคใหม่ในจีน ร่วมกับบริษัทโทรคมนาคมจีน ให้บริการเครือข่าย ห้าจุดห้า จี และเริ่มวิจัยเทคโนโลยีเครือข่าย หก จี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นหนึ่งในบริษัทที่ยื่นสิทธิบัตรเกี่ยวกับ หกจี มากที่สุดในโลก บริษัทให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้เงินลงทุนด้านนี้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้าน มีเจ้าหน้าที่วิจัยและพัฒนากว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน มีห้องปฏิบัติการด้านเทคโนโลยี แปดสิบหก แห่งทั่วโลก และถือสิทธิบัตรกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บริษัทหัวเว่ยทำธุรกิจ สาม ประเภท ได้แก่บริการเครือข่ายโทรคมนาคม ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ รวมถึงโซลูชันต่างๆ เช่น เครือข่ายไร้สายระบบคลาวด์ ระบบสารสนเทศดิจิทัล วิสาหกิจและองค์กร เช่น โซลูชันระบบคลาวด์ขององค์กร หรือการติดตั้งระบบสารสนเทศสำหรับองค์กร และผู้บริโภคทั่วไปได้แก่ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต อุปกรณ์อัจฉริยะสำหรับการสวมใส่ และคอมพิวเตอร์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบดิจิทัล จัดแสดงผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมโซลูชันชั้นนำของอุตสาหกรรม และนวัตกรรมชั้นสูงของหัวเว่ยในระดับความคิด อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี เช่น การพัฒนาเมืองอัจฉริยะมากกว่า เจ็ดร้อย แห่ง กว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก นำเทคโนโลยีไปแก้ไขปัญหา ช่วยปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลสำหรับระบบขนส่งและโลจิสติกส์ การบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเข้ากับพลังงานไฟฟ้า การจัดเก็บและประมวลผลการเงินด้วยธุรกรรมที่รวดเร็วและปลอดภัยครบวงจร การใช้โซลูชันห้องเรียนอัจฉริยะ การเชื่อมต่อในโรงเรียนและห้องเรียนอัจฉริยะให้เข้าถึงระบบการศึกษา การดูแลสุขภาพเช่น Smart and Healthy City เพื่อเร่งการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม และส่งเสริมการดูแลสุขภาพที่ครอบคลุมและเท่าเทียมกัน และพลังงานดิจิทัลเช่น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพลังงานใหม่สำหรับระบบไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้า บริษัทนี้ทำธุรกิจในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้ตั้งบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อมาตั้งสำนักงานใหญ่ระหว่างประเทศ เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติงานของบริษัทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้มีศูนย์ Customer Solution Innovation and Integration Experience Center เป็นศูนย์ฝึกอบรมแห่งใหม่ มีพนักงาน สามร้อยหกสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นคนไทย เวลา สิบเก้านาฬิกา เสด็จออกณห้องรับรอง พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ข้าราชการและนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาท ในการนี้ตัวแทนนักเรียนนายร้อย กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระราชทานความรู้ด้านความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจีน และประสบการณ์อันมีค่าจากการทัศนศึกษาดูงานในครั้งนี้ โอกาสนี้ทรงพระอักษรภาษาจีนว่าเรินจงเต้าหยวน มีความหมายว่ารับภาระหนักหนทางยังยาวไกล พระราชทานแก่ผู้บริหารของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีจำกัด เวลา ยี่สิบนาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติเซินเจิ้นเป่าอัน พระราชทานพระราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง กงสุลใหญ่ณนครกวางโจว เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน จากนั้น อธิบดีสำนักงานต่างประเทศเมืองเซินเจิ้น รองประธานบริหารสมาคมประชาชนเซินเจิ้น เพื่อมิตรภาพกับต่างประเทศ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต และสถานกงสุลใหญ่ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าศูนย์ห้าสอง เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย การทัศนศึกษาครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนนายร้อยได้เรียนรู้ว่าจีนเป็นอิสระในแง่ของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีนโยบายแน่นอนว่าจะพัฒนาประเทศไปในทิศทางใด ไม่ใช่สนใจแต่วิทยาศาสตร์ประยุกต์ แต่สนใจด้านวิทยาศาสตร์ที่แท้จริง ทำให้ไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่น ควรที่ประเทศไทยจะนำมาเป็นแบบอย่าง เพราะหากพึ่งพาแต่วิทยาศาสตร์ประยุกต์ จะต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่มีรากฐานเป็นของตนเองแต่จีนทำเอง รู้เอง จัดการได้เอง ทำให้สามารถก้าวขึ้นมาเป็นประเทศแนวหน้าด้านเทคโนโลยีของภูมิภาคเอเชียในปัจจุบัน โดยเฉพาะเมืองเซินเจิ้นเป็นเมืองนำร่องที่เริ่มใช้นโยบายใหม่ของรัฐบาลกลางที่เรียกว่าพื้นที่ทดลองนโยบาย โดยนโยบายและการเปิดประเทศเน้นเศรษฐกิจแบบเสรี สนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทำให้เมืองเซินเจิ้นเติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเมืองแห่งความทันสมัย มีพัฒนาการด้านนวัตกรรมที่โดดเด่น ได้ชื่อว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ของจีน แม้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ยังทรงพระราชทานการสอนวิชาประวัติศาสตร์ และทรงนำนักเรียนในร้อยทัศนศึกษา สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังเช่นที่ทรงเคยปฏิบัติตลอดเวลาที่ทรงรับราชการ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อนักเรียนในร้อย และข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอย่างหาที่สุดมิได้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน